สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลด Minecraft นะครับ ในคอมนะครับฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับ เอ่ออันดับแรกก็ กดเข้าไปที่ Google นะครับผมจะทิ้งลิงก์นี้สองลิงก์นี้ไว้ให้นะครับ อันนึงเป็นลิงก์ Minecraft อันนึงเป็นลิงก์ของ Java นะครับ ก็โหลดตัวของ นี่ก่อนนะครับกดดาวน์โหลดฮะ นี่ฮะมันจะมีคำว่าดาวน์โหลด TL นะครับกดดาวน์โหลดใครใช้ Windows ก็กด Windows นะครับ ใครใช้ Mac ก็กด Mac ใครใช้ เนี่ยครับตัวแล้วถ้าใคร ถ้าตอนนี้ผมใช้ ไอ ดี เอ็ม ช่วยดาวน์โหลดนะครับถ้าใครไม่มี ไอ ดี เอ็ม ก็ก็จะขึ้นด้านล่างอ่านะด้านล่างอ่า Google Google Chrome เลยนะครับ อันนี้ อันนี้ผมใช้ ไอ ดี เอ็ม นะครับก็กดดาวน์โหลดรอโหลดไฟล์ไม่ใหญ่มากนะครับเล็กนิดเดียวเองนะครับ ที่ผมโหลดช้าอันนี้เพราะเน็ตผมช้านะครับเน็ตผมมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ เออ ผมว่าคลิปจะนานเกินไปเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนอ่า ที่มันดาวน์โหลดใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ไปครับ ครับก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็ รออีกแป๊บหนึ่งนะครับก็จะได้แล้วนะครับ คือเราต้องโหลดสองตัวนะครับคือตัว Java และก็ตัวเกมนะครับถ้าถ้าไม่โหลดถึงไม่ถึงโหลดตัว Java หรอครับเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันครับถ้าเราไม่มี Java มันก็เล่นไม่ได้ครับ ผู้พัฒนามั้งครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับขออภัยด้วยนะครับขอข้อมูลน้อย นี่นะครับ Java นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ อีกลิงก์หนึ่งนะครับกดดาวน์โหลดนะครับฟรีดาวน์โหลดนะครับเห็นไหมครับ ไฟล์นี้ก็ไฟล์เล็กนิดเดียวนะครับนี่ครับ เอมันก็จะโหลดนิดเดียวถ้าถ้าถ้าทุกคนบ้านใครเน็ตแรงครับก็จะ คลิกเดียวเสร็จโดนเสร็จเลยนะครับแต่ของผมมันต้องรอนะครับเพราะไฟล์มัน ไม่ใช่เพราะเน็ตมันช้านะครับ เพราะเน็ตมันช้านั่นแหละครับ แน่นอนครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ มันดาวน์โหลดใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ไปกันเลยครับ ก็เสร็จเป็นจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับถ้าใครไม่เห็นเมาส์ผมก็ขอไว้ด้วยครับผมปิดผมลืมเปิดนะครับ นี่ครับ เราก็โหลดเสร็จถ้าโหลดเสร็จมันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ ผมขออภัยที่ไปอันนั้นมานะครับ ไปกินน้ำมานะครับ ขออภัยด้วยนะครับ คือเราต้องไปที่ดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยครับ ใครเก็บไฟล์ไว้ไหนก็เอาไว้ที่นั่นเลยครับ นี่ครับ มันจะมีตัว Java เป็นรูปถ้วยกาแฟนั่นแหละครับ แล้วก็ ที แอล นะครับ โลโก้ ที แอล นั่นแหละฮะ ให้ดาวน์โหลด ให้ติดตั้งตัว Java ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปดูนี่แป๊บนึง ให้ติดตั้งตัวที่เป็น Java ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปนะครับ นี่ครับ ให้ติดตั้งตัวที่เป็น Java ก็คือถ้วยกาแฟนั่นแหละฮะ กด อ่า ถ้าจะติดตั้งก็คลิกเข้าไปสองครั้งนะครับ นี่ครับ ตัว Java ฮะ คลิกเข้าไปสองครั้งมันจะขึ้นหน้ามืดแบบนี้ ให้ทุกคนกด yes นะครับ นี่ครับ นี่ครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ คือคอมผมก็กากด้วยนะครับ ให้ทุกคนกด install นะครับ นี่ครับ รอสีขีดเขียวๆมันเต็มนะครับ แน่นอนครับ ต้องตัดอีกแล้วนะครับ เพราะว่าคลิปจะนานเกินนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคลิปนานเกิน เฮ้ย หรือว่ามันไม่นานวะ หรือไปตัดดี ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่ตัดดีกว่าครับ นั่งรออย่างนี้แหละครับ ถ้าทุกคนอาณาเบื่อก็กอคลิปได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ กอคลิปได้เลยนะครับ เพราะมันโหลดแป๊บเดียวเองครับ ติดตั้ง Java นะครับ ผมจำได้นะ ผมเคยโหลดไว้ในเครื่องแล้วผมลบออกทำนะครับ มันก็จะเป็นปัญหาอะไรก็ไม่รู้นะครับ รอแป๊บเดียวนะครับ ขออภัยกับเสียงที่รบกวนด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาหาสอนแก้ปัญหาอะไรต่างๆในคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ทุกคนเจอนะครับ ขออภัยกับเสียงรบกวนอีกครั้งด้วยนะครับ เพราะบ้านผมมีเสียงรบกวนเยอะครับ มีทั้งแมวทั้งสัตว์อะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับเป็นแมวแป๊บเดียวครับจะเสร็จแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับอีกนิดหนึ่งนะครับ อีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครมีปัญหาหรืออะไรก็ทิ้ง ไม่งั้นก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมสัญญาว่าผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผมไม่หยิ่งแน่นอนครับ นี่ครับ ถ้ามันขึ้น ถ้ามันติดตั้งเสร็จแล้วมันจะขึ้นอยู่บนหน้าต่างของเรานะครับ มันจะไม่ขึ้นบนหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ตัวจะวางแบบนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นตัวหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ต่อไปให้ติดตั้งตัว ที แอล นะครับ ติดตั้ง อย่าลืมครับ ติดตั้ง Java ก่อน ติดตั้ง ที แอล นะครับ ทุกให้ ถ้ามันขึ้นหน้านี้ให้ทุกคนกด yes นะครับ มัน แต่ของผม ที่ผมอัดคลิปมันจะขึ้นจอดำนะครับ แต่ของทุกคนมันจะเป็นว่า yes กับ no นะครับ คงกด yes นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับให้กดปุ่มสีเขียวๆต่อไปเลยนะครับ กดปุ่มสีเขียวๆต่อไปอีกนะครับ ให้เอาเอ่อติ๊กถูกออกนะครับ เพราะมันจะให้เราติดตั้งเบราว์เซอร์อะไรสักอย่างนะครับ นี่ครับ มันจะทำอีกครั้งก็กดต่อไปครับ ก็มันจะ install ให้นะครับ รอนะครับ รอ มันก็รอไม่นานนะครับ หน้านี้ก็จะรอไม่นานนิดนึงนะครับ ถ้าผมคิดไม่ผิดมันก็จะไปนานช่วงจะเข้าเกมนะครับ เพราะคอมพิวเตอร์ถ้าใครคอมคอมพิวเตอร์กากๆมันก็จะประมวลผลช้านิดนึงนะครับ เช่นของผมไงเครื่องหนึ่งครับ กดสีเขียวต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีไอคอนมาหน้าเดสก์ท็อปเรานะครับ เดี๋ยวผมดู มันจะมีไอคอนที่หน้าเดสก์ท็อปเรานะครับ ให้ทุกคนคลิกสองครั้งเพื่อเข้าไปในเกมเลยนะครับ ถ้าใครคอมกากจริงมันก็จะเด้งเข้า อ่า มันก็จะเด้งช้านิดนึงนะครับ คอมไม่ว่าคอมกากคอมหนักนะครับ ก็คือว่าพื้นที่เต็มประมาณนี้นะครับ คอม คอมหน่วงๆเหมือนผมนะครับ คือนี่ผมใช้ไปแล้วเกือบสี่ร้อยจิกเลยนะครับ คอมเครื่องนี้หนึ่งมีหนึ่งเทราไบต์นะครับ หนึ่งเทราไบต์ก็จริงนะครับ แต่คอมกากเหมือนเดิมนะครับ รอนะครับ รอมันหมุนอันนี้เสร็จแป๊บนึงนะครับ มันไม่นานหรอกครับ นานหรือไม่นานไม่รู้ นานนิดนึงแหละ ถ้าผมคิดว่านานนิดนึงเพราะผมคอมผมกากจริงนะ รอครับรอ ถ้าใครไม่อยากรอแบบนี้ก็กอคลิปได้เลยนะครับ มาแล้วครับแป๊บเดียวครับ นี่นะครับมาแล้วครับ รอนะครับ เพราะคอมผมมันหน่วงนะครับ มันอืดช้าๆนิดนึงนะครับ ผมใช้มาสองกว่าปีแล้วนะครับ นี่ครับมันจะขึ้นหน้านี้เอานะครับ ให้ช่องแรกนะครับ ให้เห็นคำว่าต้นนะครับ ทีเห็นคำว่าต้นไหมครับ ที โอ เอ็น นั่นแหละครับ ให้ใส่ชื่อตัวเองนะครับ หรือจะแต่งตั้งชื่ออะไรขึ้นมาก็ได้นะครับ ช่องที่สองเลือก เลือกอ่าเวอร์ชันนะครับ มันจะเป็นเวอร์ชัน Minecraft ของเรานะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมเปิดมาทำไมสองหน้านะครับ หน้าเดียวพอครับ กดสีเหลืองเหลืองไปนะครับ มันจะเอ่อใครไม่คอมผมช้ามากเลยนะครับ ต้องขอไปด้วยนะครับ คอมผมช้ามากเลยนะครับ ผมเอาโน้ตบุ๊กมาทำนะครับ มันไม่ใช่คอมนั่นแหละครับ มันเป็นโน้ตบุ๊กครับ คอม อยู่อีกบ้านหลังหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครกดแล้วมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ มันจะ install ให้เรานะครับ แน่นอนครับ ผมจะตัดไปตอนที่มัน จะเสร็จแล้วนะครับ อืม เจอกันครับ นี่นะครับก็จะเสร็จแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ อืม นั่นแหละครับ เฮ้ย คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะนานหรือไม่นานก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คิดว่านานเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มากดโอเคไปครับ แล้วก็รอวันนิดนึงนะครับ เพราะผมผม คอมผมกากมาก ถือว่ากากหรือว่าหน่วงมากเลยนะครับ ซื้อมาตอนซื้อมาแรกก็ใช้ดีนะครับ แต่พอใช้ไปนั่นแหละครับ เท่านั้นแหละครับ กากครับกาก คลิปนี้จะมาสอนหรือมาบ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ขอไปด้วยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วมันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมา เอาปิดก่อน นี่ครับ มันจะเด้งแบบ เกมขึ้นมาให้กด กดสีเหลืองนะครับ มันก็จะเด้งเกมขึ้นมานี่ครับ ก็เล่นได้ปกตินะครับ ก็ ถ้าใครมีปัญหาอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับ ขอบคุณครับ ถ้าใคร